สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้ใช้ iPhone ไม่ได้เก่ามากนะคะ 12 13 แล้วเกิดลังเลว่าคุณพี่คะหนูเห็น iPhone 14 Pro แล้วอยากได้จังเลยค่ะ ซื้อดีไหมคะ คุณน้องค่ะคุณพี่ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่า ซื้อแล้วเนี่ยคุ้มไม่คุ้มงานนี้รู้เรื่องค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของเก็บด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนหลังจากที่หลายเทปที่ผ่านมานะคะ เก็บได้มีการทำการรีวิวนะคะ เกี่ยวกับ iPhone 14 Pro ไปแล้วนะคะทุกคนเทปนี้เนี่ยเก็บเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็กำลังลังเลอยู่ใช่ไหมคะสำหรับใครที่ตอนนี้ใช้ iPhone 13 อยู่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบคุณพี่ขา iPhone 14 Pro ก็เปิดตัวมาสักพักนึงแล้ว หนูเริ่ม2จิต2ใจจะซื้อ iPhone 14 Pro ดีไหมคะ หรือว่าตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ระหว่างการซื้อ iPhone 13 นะคะ หรือ 14 Pro ดีเนี่ย เทปนี้ค่ะ แก๊ปก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ ถึงความเห็นส่วนตัว เพราะว่าตัวแก๊ปเองเนี่ยก็ใช้ iPhone 13 เป็นเครื่องหลักมาก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ iPhone 14 Pro เป็นเครื่องหลักนะคะ อย่างเทปนี้เองเนี่ยแก๊ปก็ใช้ iPhone 13 ในการถ่ายด้วย ดังนั้นเนี่ยแก๊ปก็จะมาแชร์ความเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มุมมองของแก๊ปที่มีต่อ iPhone 13 และ iPhone 14 Pro ค่ะทุกคนว่าถ้าทุกคนเปลี่ยนจาก 13 มาเป็น 14 Pro แล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง เรามาเริ่มจากข้อดีก่อนเลยนะคะ หรือว่าข้อที่ถ้าคุณเปลี่ยนจาก 13 มาเป็น 14 Pro เนี่ย ที่แกรู้สึกเลยว่าอันนี้เป็นข้อประทับใจนะคะของ iPhone 14 Pro ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือ 1 เลยค่ะ เรื่องกล้องนั่นเองนะคะ หลายคนที่ซื้อโทรศัพท์ iPhone มานะคะแกเชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องกล้องใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าการอัปเกรดนะคะจาก iPhone 13 เนี่ยขึ้นมาเป็น iPhone 14 Pro เนี่ยสำหรับแก๊ปแล้วนะคะค่อนข้างประทับใจนะคะ เพราะว่าเขามีการให้พวกเลนส์ macro นะคะ หรือว่าเลนส์ที่ถ่ายรูประยะใกล้มาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ใช้ตัว iPhone 13 อยู่นะคะ หรือว่าเป็น iPhone Series 13 ธรรมดานะคะ หรือ 14 ธรรมดานะคะทุกคนถ้าสังเกตก็คือเวลาเราถ่ายรูประยะใกล้เนี่ยกล้องของเขาจะโฟกัสได้ยากมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งนี่ก็เป็นจุดบอดอันนึงนะคะของ iPhone นะคะซีรีส์ธรรมดาที่ไม่ใช่ Pro นะคะทุกคน ซึ่งเป็น pain point ของแก๊ปเลยนะคะ สมัยที่แก๊ปใช้ iPhone 11 iPhone 13 ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เวลาแก๊ปพยายามถ่ายรูประยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กล้องเขาจะโฟกัสไม่ได้เลยค่ะทุกคน แต่พอแก๊ปเปลี่ยนมาเป็น iPhone 14 Pro แล้วนะคะ แก๊ปรู้สึกว่าการใช้งานมันหลากหลายมากขึ้นนะคะ เวลาแก๊ปจะถ่ายรูประยะใกล้อะไรอย่างเงี้ย นางก็ทำได้ดียิ่งขึ้น ความประทับใจอันที่ 2 เลยนะคะ พอตัว 14 Pro เนี่ยเขามีการให้ตัวโฟกัสใบหน้ามานะคะ แกมีความรู้สึกว่าเวลาแกถ่ายใบหน้าเนี่ย หน้าเรามันคมขึ้นนะคะ เกิดจากว่ากล้องมันจับโฟกัสได้นั่นเอง ก็เลยสรุปว่าเรื่องกล้องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบพอแก๊ปได้มาใช้ 14 Pro แล้วนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ กว่าตอนใช้ 13 ธรรมดานะคะ เพราะรู้สึกว่าการเปลี่ยนจาก 13 ธรรมดามาเป็น 14 เนี่ย กล้องเขาถ่ายภาพออกมาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 2 เลยนะคะ ที่แก๊ปประทับใจเรื่องที่ 2 เลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่แก๊ปตัดสินใจมาใช้ iPhone นั่นคือการถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะทุกคนต้องบอกว่าเวลาเราถ่ายวิดีโออะไรก็ตามนะคะทุกคน iPhone เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ว่าสามารถกันสั่นได้ดีมากๆนะคะทุกคนแล้วตัวแก๊ปเองเนี่ยถ้าใครตามช่องแก๊ปเนี่ยแก๊ปก็จะมีรายการ TikTok นะคะ ซึ่งจะไปถ่าย vlog ต่างประเทศหรือเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ในประเทศเนี่ยแก๊ปก็จะใช้ตัว iPhone นี่แหละค่ะในการแบบเดินถือถ่ายทำ vlog blog ต่างๆนะทุกคน ซึ่ง iPhone ทุกรุ่นเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกันสั่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งพอมาเป็นตัว 14 Pro นะคะทุกคนเขามีโหมด Action Mode นะคะ ซึ่งทำให้แบบแกรู้สึกว่ามันกันสั่นได้ดียิ่งขึ้นนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในความประทับใจของแก๊ปนะคะ พอเปลี่ยนมาเป็น iPhone 14 Pro แล้วเนี่ยพอมีโหมด Action Mode มาให้เนี่ยแก๊ปมองว่าค่อนข้างเป็นประโยชน์นะคะ จากที่แก๊ปได้ลองเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะทุกคน เรียกว่าทำได้ดีอยู่แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนะคะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อประทับใจของ iPhone 14 Pro นะคะและอีกข้อประทับใจอันนึงเลยนะคะ นั่นก็คือตัว Dynamic Island ของเขานั่นเองค่ะทุกคน คือแรกๆแก๊ปก็รำคาญนะคะ ตัว Dynamic Island ของเขาเนี่ยแก๊ปมีความรู้สึกแบบอะไรไม่รู้มันเป็นเกาะยื่นออกมาอะไรเงี้ยใช้ๆแล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกคนค่ะ พอแก๊ปใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ1อาทิตย์ก็แล้ว2อาทิตย์ก็แล้ว3อาทิตย์ก็แล้วอะไรเงี้ย พอเราเริ่มมีการใช้ฟังก์ชันฟังเพลงนำทางอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เริ่มแบบคล่องนิ้วนะคะคล่องมือขึ้นแล้วแกก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มหลงรัก Dynamic Island แล้วนะทุกคน เพราะว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ย มันก็ดูสะดวกดีนะคะทุกคนแล้วตัวฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็ดูสวยงามมากๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นนะคะอีกหนึ่งข้อประทับใจนะคะใน iPhone 14 Pro ตัวนี้นะคะ ที่มากับ Dynamic Island นั่นเองค่ะทุกคน และความประทับใจสุดท้ายนะคะ ที่แกชอบใน iPhone 14 Pro นะคะนั่นก็คือความโปรของเขานั่นเองค่ะทุกคนต้องบอกว่าการที่เขาเลือกใช้วัสดุเป็น stainless steel นะคะทุกคนแล้วก็เลือกใช้วัสดุต่างๆเนี่ยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะทุกคนซึ่ง insight ของแก๊ปเองนะคะแก๊ปจะเป็นคนที่มีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่มีน้ำหนักจับต้องที่หนักนะคะ สิ่งนั้นจะดูมีค่ามีราคาเสมอนะคะ ซึ่ง iPhone 14 Pro ตัวนี้เนี่ยความโปรของเขาพอให้น้ำหนักที่มากขึ้นเนี่ย ส่วนตัวแก๊ปรู้สึกจับแล้ว happy นะคะแก๊ปรู้สึกว่าพอเราจ่ายแพงขึ้นมาปุ๊บน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ การจับถือต่างๆก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะคะ ส่วนตัวแก๊ปรู้สึกว่าเวลาจับถือแล้วเนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยทำให้รู้สึกพรีเมียมขึ้นนะคะทุกคน และถ้าพูดถึงความสวยงามนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเลยที่แก๊ปรู้สึกว่าประทับใจใน iPhone 14 Pro นะคะนั่นก็คือเรื่องของสีสันนั่นเองทุกคน เพราะว่าสีที่แก๊ปได้มาตัวนี้นะคะทุกคนเป็นสีทองค่ะ แล้วตัวแก๊ปเองก็ประทับใจมากๆ ต้องบอกว่าเดิมทีตัวแก๊ปเองเนี่ยใช้ iPhone มาหลายเครื่องมากๆแล้วนะคะทุกคน แล้วแก๊ปก็จะนิยมสีสดๆมาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวสีแดงนะคะ เดี๋ยวสีชมพูตามคอลเลกชันต่างๆนะคะ พอเราใช้สีสีมาหลายเครื่องแล้วนะคะทุกคน แก๊ปก็เกิดอาการเบื่อนะคะ เครื่องนี้แก๊ปก็เลยรู้สึกว่าเออเราลองซื้อ Pro ดูใช้สีเรียบๆ ซึ่งพอเราเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแบบต้องบอกว่าสีทองของ iPhone 14 Pro ตัวใหม่นะคะทุกคนเขาเป็นทองแบบ ทองกับขาวมุกขาวงาช้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนขามันดูหรูหรามากๆค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความหรูหราเนี่ยเราพูดกันยาวนะคะทุกคน และแน่นอนว่านะคะทุกคนพอเข้ามากับสีทองตัดกับสีขาวมุกประกายแบบนี้นะคะ เวลาเราจะเลือกเคสใส่เนี่ยก็ต้องพิถีพิถันเช่นกันค่ะทุกคน เพื่อที่จะขับให้ความเป็นโปรของเขาเนี่ยออกมาสง่างามยิ่งขึ้น ซึ่งต้องพูดอย่างนี้ค่ะทุกคนพอแก๊ปได้ตัว iPhone 14 Pro สีทองตัวนี้มานะคะทุกคนแก๊ปก็เริ่มพิถีพิถันกับการเลือกเคสของแก๊ปมากขึ้นค่ะ ซึ่งเคสที่แก๊ปเลือกใช้อันนี้นะคะทุกคนมาจากร้าน 425 degree นะคะทุกคนต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเคสของ Case-Mate นะคะ ซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2006 ต้องบอกว่าเขาเป็นเคสที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาสามารถกันกระแทกได้ดีมากๆ แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยมากๆเลย ซึ่งยอดขายของเขาเนี่ยติด top 5 ของประเทศอเมริกาเลยนะคะทุกคน ต้องบอกว่าเป็นเคสนำเข้าที่ดีมากๆ ซึ่งเคสที่แก๊ปเลือกมาประกบคู่กับ iPhone 14 Pro สีทองอันเลอค่าของแก๊ปวันนี้นะคะ เป็น Case-Mate นะคะ รุ่น Twinkle นะคะ Stardust with MagSafe ค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเคสตัวนี้เนี่ย glitter ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ละเอียดแล้วก็สวยสง่างามมากๆเลยนะคะทุกคน พอมาประกบคู่กับตัว iPhone นะคะ สีทองของเราปุ๊บนะคะทุกคน โอ้โห ดูแบบนางหงส์นางพญามากค่ะ คือมันดูแบบปังมากๆ และที่สำคัญคือเคสอันนี้ไม่ได้เป็นแค่เคสสวยๆ เฉยๆนะคะทุกคน เขาสามารถกันตกได้ถึงเลเวล 2 เลยนะคะ ซึ่งเลเวล 2 อันนี้นะคะเขาโปรยไว้เลยว่าความสูง 3 เมตรเลยนะคะทุกคนไม่ได้แบบไก่กาอาราเล่นะคะ เรียกว่าสวยด้วยทนด้วยแข็งแกร่งด้วยค่ะทุกคน แล้วถ้าพูดถึงความสง่างามของเครื่องไปแล้วนะคะ ทุกคนอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ทุกคนจะลืมไม่ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของเลนส์กล้องนั่นเองค่ะทุกคนต้องบอกว่า iPhone 14 Pro นะคะ พอเลนส์เขาใหญ่มากๆเนี่ยเขาจะมีปัญหามากๆเลยก็คือเลนส์เขาจะนูนออกมาจากเครื่องเยอะมากนะคะทุกคนแล้วหลายครั้งนะคะ ก็จะเกิดปัญหานะคะ เวลาเราทำตกกระแทกนะคะ เลนส์กล้องสีทองที่ทำจาก stainless steel ของเราเนี่ยก็จะถลอกได้ ซึ่งถ้าเราไปเลือกอุปกรณ์ไก่กาอาราเล่นะคะ มาครอบไปนะคะ ต้องเรียกว่าความสง่าความเป็นทองสแตนเลสของเราก็จะหายไปเลยนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยการเลือกเลนส์กล้องของเราเนี่ยก็ต้องพิถีพิถันมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งทุกคนขาตัวครอบเลนส์กล้องที่แกเลือกใช้นะคะ ก็มาจากร้าน 425 degree เช่นเคยนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ เขาเป็นเลนส์กล้องจาก imos ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นกระจกกันเลนส์กล้องที่ดีที่สุดนะคะ จากประเทศไต้หวันเลยนะคะ ทุกคนและเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเขาเลย ต้องบอกว่าตัว imos ตัวนี้นะคะเขาทำจากกระจก sapphire นะคะทุกคนแล้วตัวกรอบของเขาเนี่ยก็ทำจากสแตนเลสนะคะทุกคนซึ่งเป็นสแตนเลสสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะคะทุกคนเรียกว่าเวลาเราหา accessory พวกนี้มาครอบลงไปนะคะเขาก็ยังคงความหรูหราแล้วก็สง่างามของ iPhone 14 Pro เราได้ค่ะทุกคนซึ่งตัวครอบจาก imos ตัวนี้นะคะนางไม่ได้แค่สวยเฉยๆนะคะทุกคนแต่ว่าตัวเลนส์เนี่ยทำจาก sapphire นะคะทุกคนหรือว่าวัสดุที่เขาใช้ทำพวกหน้าปัดนาฬิกานั่นเองค่ะทุกคนต้องบอกว่าสิ่งนี้นะคะจะทำให้เลนส์กล้องของเราเนี่ยปลอดภัยจากการตกกระแทกนะคะแล้วก็การลอยขีดข่วนได้อย่างดีเลยล่ะค่ะและสำหรับใครที่สนใจในสินค้าคุณภาพแบบนี้นะคะเดี๋ยวแก๊ปจะทิ้งลิงก์นะคะของร้าน 425 degree ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะทุกคนรวมไปถึงลิงก์ของตัวเคสจาก Case-Mate นะคะแล้วก็ตัวเลนส์กล้องจาก imos ให้ด้วยนะคะทุกคน แน่นอนค่ะมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะคะต้องบอกว่า iPhone 14 Pro นะคะก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีที่แกรู้สึกประทับใจไปหมดเลยนะคะนางก็มีข้อเสียเหมือนกันค่ะทุกคนสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่แกรู้สึกแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลยนะคะใน iPhone 14 Pro ตัวนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของจอภาพนั่นเองค่ะทุกคนแม้ว่าตัวนี้นะคะเขาจะมากับโอ้โหจอ 120 เฮิร์ตซ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนถ้าเอามาเทียบกัน2เครื่องเลยนะคะแน่นอนว่าเอามาดีดคู่กันเนี่ยก็ต้องมีบางโมเมนต์การใช้งานนะคะที่เราเห็นความต่างบ้างแต่ถ้าพูดถึงในมุมมองคนใช้งานจริงนะทุกคนแก๊ปจะบอกเลยว่าเฮ้ยพอแก๊ปมาใช้งานจริงๆแล้วอะเราไม่ได้รู้สึกเลยนะคะว่า 120 เฮิร์ตซ์ของเขาเนี่ยมันสร้างความว้าวหรือประทับใจให้เรานะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้แก๊ปผิดหวังมากนะคะเพราะว่าตอนที่แก๊ปจะซื้อ iPhone 14 Pro เนี่ยแก๊ปก็แอบมีความรู้สึกว่ามากับจอ 120 เฮิร์ตซ์นะคะก็คงสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก๊ปแน่ๆเลยนะต้องรู้สึกประทับใจมากๆแต่พอมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยก็เฉยมากๆเลยทุกคนแทบแยกความต่างไม่ออกเลยนะคะและอีกเรื่องนึงเลยนะคะทุกคนที่แกรู้สึกว่าแกไม่ค่อยประทับใจเลยนะคะใน iPhone 14 Pro นะคะนั่นก็คือเรื่องของลำโพงและเสียงนั่นเองค่ะต้องบอกว่าอันนี้นะคะเป็นการตั้งความหวังแกเองนะคะเดิมทีที่แกเคยใช้ iPhone 11 iPhone 13 อะไรมาเนี่ยแกมีความรู้สึกว่า เขาค่อนข้างทำลำโพงและการให้เสียงได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วแกก็คาดหวังว่าพอเราอัปเกรดมาเป็น iPhone 14 Pro แล้วเนี่ยนางจะต้องให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นแน่ๆเลยนะคะ แต่พอมาใช้งานจริงแล้วทุกคนนางก็ให้คุณภาพเสียงออกมาที่เหมือนกันมากๆเลยนะคะ แทบแบบไม่เห็นความต่างเลยนะคะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความที่แบบเรารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะต้องเรียกว่านางก็ทำได้ดีเหมือน iPhone 13 นะคะทุกคนไม่ได้แบบว่าทำได้ดีกระโดดอะไรออกมาเลยนะคะดังนั้นใครที่ใช้ iPhone 13 อยู่นะคะก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าเหมือนกันมากๆเลยล่ะค่ะและข้อสุดท้ายเลยนะคะที่แกรู้สึกว่าพอเปลี่ยนจาก 13 มาเป็น 14 Pro แล้วนะคะก็ไม่ได้รู้สึกประทับใจอะไรมากมายเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องชิปของเขานั่นเองต้องบอกว่าเดิมทีนะคะ iPhone 11 แกก็ใช้งานอยู่ก็รู้สึกว่ามันก็ดีมากประมาณหนึ่งอยู่แล้วพอมาเป็น iPhone 13 นางก็ใช้งานได้ดีนะคะเร็วดีพอเปลี่ยนมาเป็น iPhone 14 Pro ทุกคนนางก็ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะคะหรือว่าแทบไม่เห็นความต่างของทั้งสองเครื่องนี้เลยนะคะทุกคนก็เลยทำให้แกรู้สึกเลยว่า เฮ้อทุกคนถ้าคาดหวังในเรื่องของการประมวลผลที่เร็วและโดดเด่นอะไรอย่างนี้เนี่ยพอแกเปลี่ยนจาก 13 มาเป็น 14 Pro แล้วเนี่ยนางก็ไม่ได้ทำให้แกรู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้นเลยนะทุกคนก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่แกรู้สึกว่าก็ไม่ได้ทำให้แกรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าอะไรนะคะสรุปเลยนะคะทุกคนถ้าถามความเห็นส่วนตัวแกเลยนะคะถ้าใครที่ตอนนี้ใช้ iPhone 13 อยู่นะคะทุกคน แกมองว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะคะมีใช้กล้องบ้างงานวิดีโอบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ iPhone 13 ก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะในปี 2022 แบบนี้นะคะ แล้วตัวเก็บเองก็มองว่าคุณแทบจะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วๆไปนะคะหรือนะคะทุกคนถ้าคุณเป็น Vlog บล็อกนะคะหรือเป็นบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย ถ้าคุณยังใช้ iPhone 13 อยู่เนี่ยแล้วยังรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้อยากจะเปลี่ยนไปเป็น iPhone 14 Pro อะไรนี้ค่ะคุณก็ยังใช้เครื่องเดิมได้นะคะทุกคนเพราะว่า นางก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะคะในความรู้สึกของแก๊ปแต่นะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเราต้องการความพรีเมียมนะคะเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างโฟกัสและให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะกับ Action Mode ต่างๆนะคะหรือว่าการถ่ายรูปเนี่ยการอัปเกรดมาเป็น iPhone 14 Pro นะคะก็อาจจะคุ้มค่านะคะทุกคนเพราะว่านางก็มากับ Action Mode ที่ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นจริงๆนะคะและแกก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องของเลนส์เรื่องของอะไรอย่างนี้นะคะเวลาเราถ่ายรูปต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างให้รูปแบบการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะถ้าใครที่อัปเกรดนะคะจาก iPhone 13 ธรรมดามาเป็น iPhone 14 Pro เนี่ยแก๊ปมองว่าเรื่องแบตเตอรี่ของเขาก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะใครที่ไม่ติดปัญหาเรื่องงบประมาณเลยเนี่ยแก๊ปมองว่าคุณก็สามารถอัปเกรดมาเป็น iPhone 14 Pro ได้เลยนะคะและสำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะและเพื่อนๆค่ะก็อยากจะรบกวนทุกคนนะคะใครที่มีความเห็นยังไงนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้แก๊ปดูหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างระหว่าง iPhone 13 กับ iPhone 14 Pro นะคะทุกคนแก๊ปจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave.